สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้พี่พลอยอยากทานขนมจีนนะคะ ขนมจีนร้านนี้ก็จะเป็นขนมจีนสดๆเลยค่ะ เนี่ยพี่พลอยจะมาดูให้กระบีบสดๆเลยให้ดูนะคะเพื่อนๆนะคะ พลอยมันมีขนมจีนน้ำพริก มีน้ำยาป่า มีน้ำพริกผสมกันนี้น้ำพริกที่ว่าขนมจีนน้ำพริกกันเนาะหาทานยากนะ เนี่ยอันนี้ก็บีบสดๆเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ พี่พลอยให้ดูนะคะ ก็บีบสดๆเลยเนาะ แล้วเขาก็จะจับเลยใช่ไหมคะ ไปจับๆเนาะ เขาทำดีนะคะ เขาทำเป็นจับๆให้เราเลย เดี๋ยวพี่พลอยจะเอา อันนี้เป็นผัก เป็นผักให้เรานะคะ
สั่งหน้าเตาเลยจ้า มีค่ะ ชุดละหนึ่งจานค่ะ
มีผักให้เราด้วยนะคะ
ขนมจีนค่ะ เป็นชุดก็ได้รับจานก็ได้ค่ะ เป็นชุดได้น้ำยาสองน้ำ เป็นชุดเนาะ กะทิ ผัก น้ำพริกค่ะ
ก็มีผักให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ
ได้ เดี๋ยวหวานใส่ ค่ะ สั่งเลยค่ะ กินผักนั่งรอได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้หมดเหรอคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงค่ะ
มีน้ำยากับน้ำพริกนะคะ นี่ขนมจีนเขาจะจับแบบนี้เลย อันนี้ของพี่พลอย พี่พลอยซื้อไปให้เพื่อน เพื่อนฝากซื้อ
ได้ค่ะ
เขาทำน่าทานนะคะเพื่อนๆ คนรอกันเลย
3 2 2 3 อะไรดีจ๊ะ เล็กน้ำยาอะไรคะ
คนนั่งทานกันเยอะเลยนะคะเพื่อนๆคนนั่งทานกันเยอะเลยนะคะ อร่อยค่ะร้านนี้อร่อยพี่พลอยเคยมาทานนะคะ เป็นน้ำยาป่าพวกน้ำพริกอ่ะเขาเรียกน้ำพริกน้ำยาอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวพี่พลอยจะเลือกผัก เดี๋ยวพี่พลอยจะ ดูเขาก่อนเนาะ นี่ร้านจะอยู่ตรงปั๊มเชลค่ะ ตรงปั๊มเชล
จ้าขอต้มใหม่นะ
เพื่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่พลอยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะ เพื่อนๆนั่งทานกันเยอะแยะเลยนะคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวไปทานขนมจีนกับพี่พลอยนะคะพี่พลอยมาซื้อขนมจีนนะคะน้ำพริกนะคะร้านอยู่ตรงปั๊มเชลนะคะเพื่อนๆนะคะ แค่นี้นะจ๊ะบ๊ายบายจ้า